สวัสดีครับ ทิดอ๊อดเบรกครับผมที่จักรนะครับ วันนี้จะมาแนะนำชุดเบรกที่อยู่ด้านหลังผมนี่นะครับ เป็นชุดเบรก Brembo 18Z ที่มีลูกค้าสั่งกับเราเอาไว้ ก็เป็น Ford Everest Next Gen นะครับผม เป็นตัวโฉมปัจจุบันเลยตอนนี้กำลังมาแรงเลยทีเดียว ก็ในหนึ่งชุดเบรกที่ลูกค้าสั่งไว้ครับ เป็นเบรกอะไร มีอะไรบ้าง ราคาการรับประกันเป็นยังไง มาชมกันครับ ชุดเบรก Brembo Cayenne 18Z นะครับผมหน้า 6 pot หลัง 4 pot เป็นลูกสูบเรียงนะครับผมเล็กกลางใหญ่ข้างหลังเป็นเรียงเล็กใหญ่นะครับผม ชุดนี้จับคู่กับจาน Derios จากประเทศออสเตรเลียนะครับผม หน้า 380 มิล หลัง 380 มิลนะครับผมจาน Derios ก็จะเป็นลายเฉพาะของทาง Derios มาจากออสเตรเลียอยู่แล้วนะครับผม ร่องระบายความร้อนซ้ายขวานะครับ เห็นเบรกตัวเล็กๆนี้ไหมครับ ตัวนี้คือเบรกมือไฟฟ้านะครับผม เนื่องจากว่าเอเวอเรสต์เนี่ยของเดิมจากโรงงานเป็นเบรกมือไฟฟ้า เราติดตั้งเบรกใหญ่เข้าไปก็ต้องสร้างชุดเบรกไฟฟ้า เข้ามาแทนที่ของเดิมนะครับ เราเลือกใช้เป็นของเบลเฟ่นะครับผม Made in Japan เบิกใหม่เลย เรามา custom ตัวแล้วก็หน้านะครับผม เราเลือกใช้เบลเฟ่เพราะว่ามันเป็นสายไฟเสียบได้เลยนะครับผมเป็นซ็อกเก็ตมาให้ไม่ต้องตัดต่อสายไฟ เพราะฉะนั้นหมดกังวลเรื่องปัญหาเบรกมือนะครับผม ส่วน hub ชุดนี้เป็นงาน custom นะครับผมหมุดทิดอ๊อดยืนยันชัดเจนงานร้านเรา ก็ลูกค้าเลือกเป็นสีไทเทเนียมกลางนะครับผมตัวนี้เป็นไทเทเนียมกลาง ขาเบรกอลูมิเนียม 7075 เบลเยียม อันนี้เป็นขาหน้านะครับผมนะครับขาเบรกหน้า ปั๊มเบรกเป็นสีแดงนะครับผมแดง Brembo สกรีน Brembo สีขาวนะครับผ้าเบรก Nexter Pro ทนอุณหภูมิความร้อนได้ถึง 600 องศานะครับผมไม่ต้องรออุณหภูมิความร้อนในขณะเริ่มต้นการใช้งานนะครับตัวนี้ ส่วนสายถักเราก็จะให้เป็นเฮลนะครับผม จากประเทศอังกฤษก็ การรับประกันเนี่ยเดี๋ยวเราบอกตอนทิ้งท้ายดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง พวกสลักและอุปกรณ์เบรกนะครับผมของเราเป็นเบรกมือ2รีบิวเป็นปั๊มแท้นะครับผมสภาพเราซื้อเข้ามาก็อยู่ที่ 80% ถึง 85% ลองย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เรามีแนะนำให้ดูก่อนที่จะทำเป็นชุดเบรกนะครับผม พวกสลักอุปกรณ์เราก็จะ ชุบให้ใหม่หมดเลยนะครับผม ขัดทำความสะอาดยิงทราย ชุบซิงค์ให้ใหม่หมดเลยนะครับผมเพื่อป้องกันสนิมกลับมา ขาเบรกอลูมิเนียม 7075 อย่างที่เราคุยกันไว้เราออกแบบเองนะครับผม เพราะฉะนั้นความแข็งแรงในส่วนเว้าส่วนโค้งเนี่ยเราออกแบบได้เต็มพื้นที่ของคอม้า นะครับผม เราก็เลยไม่กลัวเรื่อง แตกเรื่องหักนะครับเพราะอลูมิเนียม 7075 เนี่ยเป็น วัตถุดิบที่เบาและแข็งแรงมาก มากสุดในเกรดของอลูมิเนียมเลยก็ว่าได้ นะครับผม น้ำมันเบรกเป็นเฟรโด.4 นะครับตัวนี้ก็ ทนอุณหภูมิความร้อนได้สูง ใน1ชุดเบรกเนี่ย สำหรับตัวรถที่ใช้เบรกมือไฟฟ้าก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผม ทั้งหมดใน1ชุดเนี่ย เรารับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับเข้าเช็คฟรีทุก 15,000 กิโล นะครับผมไม่มีค่าแรงนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีการเปลี่ยนผ้าเบรก หรือเจียจาน ก็มีแค่ค่าผ้าเบรกอย่างเดียวไม่มีค่าแรงเปลี่ยนไม่มีค่าแรงเจียจานเราดูแลให้แบบนี้ตลอดนะครับผม สนนราคาใน1ชุดตัวนี้จะเป็นจานเดลิออสจากออสเตรเลียนะครับผมราคาอยู่ที่ 185,000 บาทนะครับผมแต่ถ้าเป็นจาน OS จากไต้หวัน ราคาจะ drop ลงไป 10,000 บาทก็อยู่ที่ 175,000 บาทนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการติดตั้งในวันที่รถมาก็คือ เร็วๆนี้แล้วเดี๋ยววันติดตั้งเราก็จะมาถ่ายทำให้ดูอีกทีนึงว่าการติดตั้งเป็นยังไง แล้วติดตั้งออกมาแล้วประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน คุ้มค่าไหมกับเงินที่จ่ายให้เรามา เดี๋ยวเราไปชมกันครับฝากติดตามด้วยนะครับเรื่องความปลอดภัยไว้ใจทิดอ๊อดครับผมขอบพระคุณมากครับ